ครับ ยกที่2ครับลุยกันต่อ คู่เอกนำรายการครับโผน พรัญชัยเจอกับปังตอ ภ.หลักบุญครับ ยกแรกนี้ก็ยังไม่มีอะไรกันมากเท่าไหร่เลยครับ แต่ว่ายกนี้เริ่มขยับเร็วขึ้นครับทางด้านปังตอ มวยเข่าอาชีพครับปังตอครับเดี๋ยวดูว่าวันนี้จะตีโผนได้หรือเปล่าครับ เพราะว่าโผนนี่ สุดยอดฝีมืออีกหนึ่งคนเลยครับในรุ่นนี้ครับประมาณ117 118 119นี่ก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆอีกหนึ่งคนครับ ส่วนปังตอนี่จะขยับจากนู่นฮะเวท115 116 117มาครับ ก็เริ่มขยับปล่อยเวทขึ้นมาครับ
มวยคนละแบบมวยคนละทางครับ พลาดไม่ได้ครับมาหมัดขวาของโผนฮะ ต่อยหลายจังหวะครับ จังหวะหนึ่งจังหวะสองนี่ฮุกอีกแล้วครับฮุกขวาแล้วเติมด้วยขวาเอาฮุกซ้ายคืนครับปังตอ หน้าทะมึนตึงแล้วครับคู่นี้สนุกแล้วครับมวยซ้ายกับมวยขวาใครพลาดใครเผลอนี่ ยุ่งได้นะครับฉะนั้นต้องเหนียวต้องรัดกุมครับ
ครับ
มวยซ้ายอย่างปังตอหรือชื่อเดิมโชคเพลิงสิทธิ์ใช่ไหม
โชว์เพิงฤทธิ์ครับ
โชคเพลิงฤทธิ์ครับ
นี่ฮะโอ้โหล็อกเหนียวเลยครับโผนครับ โอ้ข้อแข็งจริงๆครับ ไม่ใช่งานง่ายของมังตอเลยครับที่จะเข้าไปตีเข่าโผนครับวันนี้ เจอแข้งขวาก่อนเลยครับ
และโผนเองก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันแล้วครับที่จะ ทำอะไรทางด้านปังตอได้ถนัดถนีครับดูฮะ วางซ้ายแบบใจเย็นจริงๆครับทางด้านปังตอ เข้าไปได้จังหวะแล้วก็ค่อยเตะครับ ใจเย็นแล้วครับงานนี้ฮะดูว่าเย็นของใครครับ แต่ว่าเกมนี้ยืนใกล้ๆเลยครับไม่ได้ยืนห่างเลยครับถีบเข้าไป โผนถีบคืนเอาละครับจังหวะบีบเกมเข้ามาครับปังตอต่อยหมัดมาบวกหมัดต่อยหมัดคืนเตะขวาครับทางด้านโผนแล้วคัดเอาไว้ครับวงในล็อกไว้เลยครับล็อกไว้เหนียวก่อนเนี่ยล็อกแล้วโหนคอออกมาเลยครับ
โอ้โหดูครับล็อกแบบนี้ก็ทำให้ ปังตอตีไม่ได้ครับ ดูแล้ว น่าติดตามจริงๆครับคู่นี้ฮะ ค่อยๆขยับเบียดเข้าหาเจอแข้งขวาก็เอาซ้ายคืนมาครับ แม่โผนพยายามจะเน้นหมัดครับ ปังตอลุยต่อครับค่อยๆขยับเดินเข้าหาต่อยหมัดครับไม่โดนครับเสียบเข่าเจอเหลี่ยมครับโอ้โห แม่แกเกี่ยวนิดเดียวครับล้มลงไป
แล้วครับเขินเล็กน้อยครับปังตอ เจอเหลี่ยมความไวของโผนเขาให้ซะแล้วครับปราดเปรียวขวาของโผนครับ ถอยตั้งรับจังหวะสองแล้วครับมวยขวาโผนแต่ว่าปังตอกระชับพื้นที่เข้าไปมวยซ้ายครับนวมแต่นวมนวมแต่นวมก้าวเข้าไปน่าจะเสียบไม่ทันจังหวะไม่ได้เข้าไปใหม่ต่อยซ้ายครับปังตอ มาฉากออกมาก่อนครับโผน ไม่เป็นเป้านิ่งเหมือนกันแล้วครับ พร้อมที่จะบวกเลยฮะจังหวะของโผนนี่ฮะคนละทีเลยหมัดจิ้มหมัดมาเสียงระฆังโอเคไม่ว่ากันแล้วครับ
เข้มข้นขึ้นตามลำดับแล้วครับ นี่ครับจังหวะต่อยหมัดของโผนครับ ถีบซ้ายของปังตอครับเจอกำปั้นครับทุบเข้าไปครับ แล้วขวาตามอีกดอกหนึ่ง โอ้ถือว่า อาวุธทันกันเลยครับ ไปซ้ายสาดไปเลยครับ จังหวะนี้บวกหมัดครับ โอ้โห เต็มแข้งครับแข้งขวาของโผนซ้ายคืนครับของปังตอ
นี่ฮะบวกกัน จังหวะเหลี่ยมง่ายๆครับ ข้างล่างง่ายผึ่งลงไปเลยครับปังต่อ ต่อไปเป็นยกที่3ครับกรรมการชี้ขาดบนเวทีธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ครับ ให้สัญญาณชกครับยกที่3ผมแดงโผนน้ำเงินปังต่อฮะ ไม่คิดช้าแล้วครับทางด้านปังต่อโอ้ยซ้าย ขาแรกขาลุยเลยครับตอนนี้ติดเกียร์ไวเลยครับเกียร์หน้าแบบสปีดครับ
เน้นเข่าแล้วครับอาชีพถนัดของปังตอครับแต่ว่าโอ้โหโผนล็อกคอไว้แล้วก็ยกขาขึ้นมากันครับ แหมระบบป้องกันตัวดีโผน แต่ว่าปังตอ ลุยต่อครับไม่สนอยู่แล้วครับพยายามเกี่ยวแหมเจอเกี่ยวล้มลงไป
มาแบบมีหลักมีเหลี่ยมแล้วครับโผนแข็งแรงครับร่างกายนี่ หลัก ไม่มีโยกเลยแล้วครับ เอาคืนจะตัดข้างหลังไม่ลงก็ต่อยซ้ายเข้าไปครับปังตอเตะขวาสกัดไว้ต่อยขวาสวนด้วยซ้ายครับต่อยซ้ายครับปังตอต่อยซ้ายเอาแล้วครับต่อยลำตัวซ้ายครับเน้นซ้ายเป็นหลักครับปังตอโอ้บนกับล่างครับพยายามจะบุกเหมือนกันครับทางด้านโผน
โอ้โหมาชุดใหญ่เลยครับปังตอครับต่อยหมัดเสียบเข่าครับแล้วครับชุดนี้ปังตอทำได้ดีเหลือเกินครับต่อยหมัดต่อยหมัดอีกทีหนึ่งครับโผนโดนหมัดครับ หน้าหงายไปหลายครั้งเหมือนกันเอาพยายามจะต่อยอีกทีหนึ่ง ไล่แขนครับไล่แขนไล่แขนแล้วก็เสียบได้ไหมฟันศอกครับโอ้โหปังตอ มาโหดเลยครับชุดนี้
เรียกว่าเปิดตำราโหดใส่เลยครับไม่มีเล่นเหลี่ยมเล่นทรงไม่มีคิดช้าครับเน้นหนักๆแบบคุณกับผมไปเลยครับนี่ฮะเตะขวาแล้วต่อยคืนถึงตัวอีกแล้วครับปังต่อตีเข่าเอาผลกันเอาไว้ก่อน ยกเข่าบังเอาไว้ครับ ตีไม่ได้กรรมการทันวุฒิแยกออกมา นี่พี่เลี้ยงของทางด้านปังต่อบวกเดินไม่ต้องถอยซ้ายขวาคืน ขวาของผลเอาปังต่ออุ้ยต่อยขวาต่อยซ้ายครับเมื่อกี้ฮะ
ขวางแล้วเสียบครับโอ้โห ยกนี้ถือว่าเป็นยกที่ปังต่อทำได้ดีเหลือเกินครับ ลุยต่อ นี่ครับแข้งขวาครับโผนรออ้าวบวกหมัดครับ ขวางหน้าเสียบเข่าครับ ขวางแล้วตีได้ไหมขยมขยมขยมครับโอ้โหคึกเหลือเกินครับยกทางด้านปังต่อ
โอ้โหจังหวะแรกของทางด้านปังตอครับกดดันโผนก่อนเลยครับด้วยพลังกำปั้นซ้ายครับ น่าจะต่อยบนต่อยล่างฮะ ผลกาดตกมือหล่นไม่ได้นะครับปุยแต่ผลก็หัวใจก็ใหญ่กว่าตับเหมือนกันครับแต่บวกเลยครับ จังหวะบวกก็บวกเลยครับนี่ฮะ ก็ไม่คุณก็ผมเหมือนกันแล้วครับทางด้านผล
นะ
ดูแล้วครับว่าจังหวะใครจะพลาดครับ เบียดเข้าไปปังต่อต่อยคร่อมเข้าไปครับซ้ายถึงตัววงใน เหลี่ยมในนี่ยังกินกันไม่ลงเท่าไหร่ครับ
โอ้โหดูครับ
นี่ฮะ
ลุยต่อปลายยกที่3ครับยังคงเป็นปังตอที่เดินเข้าหาครับหมดยกก่อนครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
เวอร์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิครับติวเข้มงานเข้าทั้งสองมุมแล้วครับ ภาพช้าครับ ยก3ที่ผ่านมาเป็นยกที่ปังตอแกติดเกียร์หน้า speed เร็วขึ้นครับลูกนี้จับตัดล่างครับทำลายจังหวะปังตอไปก่อน แต่จากนั้นปังตอก็ไม่มีเกียร์หลังครับเกียร์หน้าต่อยซ้ายลูกนี้ครับซ้ายครับ โดนแล้วครับไม่ใช่ไม่โดนแต่ว่าผลเนี่ยนะฮะอยู่ได้ครับ ไม่สะดุ้งสะเทือนครับหน้าสั่นเล็กน้อยครับลูกนี้ต่อยเข้า หน้าต่อยซ้ายครับ เน้นเลยครับหมัดซ้ายของปังตอแต่ว่ายังเอาผลไม่อยู่ครับเพราะผลก็มีโต้มีเถียงเหมือนกันแหละ
ครับผม เอาละครับยกต่อไป
บวกกันสนุกมากแล้วครับยกที่3ที่ผ่านมา
ยกที่4ครับ เชื่อว่าเข้มข้นมากกว่าเดิมครับ วันนี้ปังตอดีลุยแหลกครับส่วนผลก็ตั้งรับอย่างเหนียวแน่นครับยก4ครับยังคงเป็นปังตอเดินเหมือนเดิมครับไม่รอช้าแล้วครับยกนี้ครับเดี๋ยวดูว่าจะเข้าไปตีได้ไหมพยายามขวางครับ ขวางหน้า เตะขวาเตะขวามา2แข้งครับแข้ง2นี้ได้ครับ โอ้แข้งขวาเอาเจอหมัดของปังตอครับ หมัดกับแข้งครับตอนนี้
มา
ปังตอตีได้ไหมตีครับยกเข้าไป
ก็ลุยตีเข่าแล้วครับแต่ก่อนจะถึงตัวก็ขวาของโผนะจังหวะตีไม่ได้ถึงตัวครับ โผนล็อก ปังตอจับทิ้งจับข้างบน ดันดันผลักออกไปครับโผนเตะขวาบังไว้ครับปังตอเดินถึงตัวเตะขวาต่อยครับ เอาละครับจังหวะใครจังหวะมันเลยว่าจับล็อกยังไงถึงตัวอีกแล้วครับวงในกอดปังตอกด ดีไม่ถนัดเหมือนกันเลยครับนี่ฮะ ก็แยกครับอย่างนี้ฮะ
โอ้โหดูครับ ไม่มีใครยอมใครครับตอนนี้ ปังตอก็ขยันเหลือเกินครับผลตั้งรับรอเตะเอาจับในอีกแล้วครับหมุนครับหาเหลี่ยมจังหวะนี้ใครตีใครใครตีใครตีไม่ได้ครับ เอาลุยต่อครับปังตอเตะขวาติดบัง พยายามจะเตะล่างเตะขวาอีกทีหนึ่งครับ ปังตอยังไงครับจังหวะนี้ต่อยท้องครับ
โอ้
วงในตีครับ โอ้โหจังหวะนี้ตีได้หนึ่งทีครับกรรมการแยก
ครับได้คนละแบบดีคนละอย่าง เกมนี้มันเบียดเลยนะครับบีบหัวใจกองเชียร์ทั้งสองมุมนะครับอย่างนี้ฮะ เพราะว่าเกมบุกเป็นของปังตอตั้งรับเป็นของโผนครับ นี่ฮะได้คนละแบบดีคนละอย่างโผน เตะขวาฉากออกไปเตะขวา เอาสลับจะเตะซ้ายถีบโผนปังตอถึงตัว วงในล็อก ตีไม่ได้นะครับวงใน กรรมการต้องแยกแล้วครับดูจังหวะแรกครับ
ยังคงต้องติดตามครับช่วงปลายยกครับเดินต่อครับปังตอโผนรอจังหวะครับต่อยหมัด จังหวะนี้ตีไหมตีไหมครับแม่ยกกระแพงกันเอาไว้ครับโผนดักเตะขวาครับ ปังตอตีครับ ตีได้ดีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมแม่ตีกันไม่ได้ครับ โอ้ต่างฝ่ายต่างเกรงเอาไว้ครับ
ซ้อมดีฮะ ร่างกายนี่ไม่มีใครอ่อนใครแล้วครับโอ้เกมมันเบียดจริงๆครับ ต้องยอมรับว่ามันเบียดแล้วมันบีบหัวใจเลยครับตอนนี้ยังไม่มีคือใครหลุดใครหลวมใครพลาดไม่ได้เลยฮะ คือไม่ได้ก็อย่าให้เสียแล้วครับนี่ปลายยก4แล้วครับ แต่ว่าเกมนี่ ดูแล้วจังหวะจะเตะไม่ชัวร์ก็ไม่ได้นะครับเตะหลุดเตะพลาดมามันจะยุ่ง
นี่ครับ
ดูปังตอครับปังตอเองก็ผ่อนหน่อยฮะยกนี้อันนี้บักโจ้โคราชเจริญทองเกียรติบ้านช่องครับ เชียร์มุมแดงมุมโผนครับเอาปังตอผ่อนบ้างแล้วโผนนี่ คนหนึ่งเตะคนหนึ่งบังแล้วหมดยกที่4
ครับโอ้โหดุเดือดเหลือเกินครับ นี่ครับผัดกันได้ผัดกันโดนครับ จังหวะเข้าไปปั้มเข่าของปังตอครับโผนก็มีโต้ครับแข้งขวาครับแข้งแรกติดบังแข้งสองได้ครับ นี่ฮะจังหวะต่อยหมัดของปังตอแล้วเสียบเข่าครับ โอ้โหคู่นี้ สี่ยกนี่ยังดูไม่ออกครับต้องมาวัดกันยกสุดท้ายครับ
โอ้คู่คุณภาพเลยครับท่านผู้ชม ต้องบอกได้เลยว่าเป็นคู่คุณภาพครับ ต้องเฉียดเฉือนกันถึงดีกาแล้วครับ3 นาทียกที่5ยกสุดท้ายนี่นะครับ ดูถึงตรงนี้เลยฮะ ยกต่อไปเป็นยกที่5ครับปังต่อน้ำเงินครับโผนแดงครับ เอาละครับผ่อนเกมตั้งรับ ทางด้านปังต่อ โผนนี่บีบเกมเข้าไปครับ ดูฮะไล่เข้าไป เตะขวา ฉากออกมาครับ อับดิโอดาต้านักมวยบราซิลจบแล้วครับเสียงระฆังดังขึ้น นี่ฮะเราผู้บรรยายออกตัวไว้ก่อนแล้วครับว่าไม่มีส่วนอะไรที่จะในเรื่องของการแพ้ชนะของนักมวยนะนักมวย
ครับผมนะ
เราเติมเต็มอรรถรสในการบรรยายให้พี่น้องได้ชมเท่านั้นครับ ไปมุมน้ำเงินครับธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ดูคะแนน ทั้ง3ท่านแล้วชูมือไปที่ ปังต่อพอหลักบุญนักมวยจากอุบลราชธานีเป็นฝ่ายชนะคะแนนโผนพรัญชัยไป แบบเช็ดเฉือนนะครับใช้คำนี้ฮะ
ครับผม
เช็ดเฉือนด้วยขาใจด้วยครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ได้ครับเพราะว่าวันนี้ดุเดือดเหลือเกินครับ
ครับ นี่คือรายละเอียดคู่เอกในวันนี้นะครับผู้ชนะติดตามว่าครั้งต่อไปชกกับใครดีครับ